ซื้อ 1 ได้ถึง 3 BOOST STEP ELEVATOR เท่านั้นที่ทำให้กับท่านได้ ถ้าสนใจตามมานะครับ สวัสดีครับ นักลงทุนครับ พบกับทรงสิทธิ์รุ่งโรจน์กับ BOOST STEP ELEVATOR บริษัท Boost Elevator จะมาทำความเข้าใจมาสร้างความรู้จักระหว่างนักลงทุนกับ บริษัท Boost Elevator ว่า Boost Elevator นั้น ทำธุรกิจมีเรื่องราวมีความเป็นมาอย่างไร ก็จะ มาอธิบายให้ฟังนะครับ Boost Step Elevator นั้นก็จะเป็นบริษัทที่ ทำธุรกิจในลักษณะ Third Party ครับ ก็คือจะมีบริษัท Steelwork 1994 บริษัท Step Elevator China และบริษัท Boost Industry 3 บริษัทนี้ จับมือกันเพื่อที่จะ นำนวัตกรรม มานำเสนอให้กับ นักลงทุน ที่ก่อสร้าง คอนโดอพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมในประเทศนะครับให้ได้รับลิฟต์คุณภาพสูงในราคาที่ ไม่แพง ซึ่งณจุดนี้ ผมก็อยากจะเล่าให้กับนักลงทุนให้ฟังว่า ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ในการดำเนินธุรกิจนั้นหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องพันธมิตร เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจของเราในลักษณะอย่างนี้นะครับ จะทำให้ท่าน ได้รับสินค้าที่เป็นเหมือนกับว่าซื้อ 1 ได้ถึง 3 อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าวันหนึ่งบริษัท Boost ไม่สามารถที่จะ service ลูกค้าได้ บริษัท Steelwork หรือว่าบริษัท Step Elevator ก็ยังสามารถ service ให้กับท่านได้อยู่ เพราะฉะนั้น ไม่มีโอกาสเลยนะครับที่ บริษัท จะ ไม่ สามารถให้บริการกับท่านอย่างต่อเนื่องตลอดอายุ ของผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงมานำเรียนให้กับนักลงทุนทราบนะครับว่าการจะลงทุน ใน ลิฟต์สักหนึ่งตัว ซึ่งมีมูลค่าหลายแสนบาทนะครับ จะบอกกับทางนักลงทุนว่าก่อนจะตัดสินใจลงทุน พันธมิตร ที่ท่านจะเลือกลงทุนด้วยนั้น มีความมั่นคง มากน้อยเพียงใด นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะศึกษา หรือว่าอยากจะ ได้รายละเอียดจากบริษัทเพิ่มเติม ก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ boostindustry.co.th นะครับ เราก็จะเล่าให้ฟัง ส่วน การดำเนินธุรกิจในช่วงหลังยุคโควิด -19 นะครับ หลายๆธุรกิจ มีปัญหา ผลประกอบการก็ เป็นไปตามสภาวะของโลกนะครับซึ่งก็หลายๆแห่งก็ตกต่ำหมด บริษัทที่ อยู่ได้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้ ก็จะถือว่าเป็น บริษัทที่มีการบริหารจัดการที่ดี มากที่สุดบริษัทหนึ่งทีเดียวเลยนะครับเรามี พันธมิตรมาเป็นพันธมิตรกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมทรงสิทธิ์รุ่งโรจน์ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ